สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna 888 คลิปที่ 380 นะ วันนี้เรามาอัปเดตนะฮะข่าวสาร Luna Sea แล้วก็ข่าวสารประจำวันสำหรับวันนี้ เรามาดูผลโหวตนะฮะของการอัปเกรดนะเวอร์ชัน 2.10 นะซึ่งเกี่ยวข้องกับการอัปเกรดความเท่าเทียมระหว่าง chain นะซึ่งเป็น ขั้นตอนสุดท้ายในการอัปเกรดระบบต่างๆนะที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันระหว่าง chain ไม่ว่าจะเป็น Luna 2 นะ Cosmos นะพวกนี้ซึ่งตอนนี้ผลโหวตเนี่ยนะฮะเพื่อการอัปเกรดนะ ผ่านโหวตอยู่ที่ 99.50% นะจะปิดโหวตภายในอีก 4 วันข้างหน้านะอีก 4 วันข้างหน้านี่ก็จะตกประมาณวันที่ 13 นะ13 เข้า 14 มิถุนายนนะประมาณวันที่ 13 เดือน 6 นะเวลาก็คือ 17:06 น.นะซึ่งผลของการอัปเกรดตรงนี้มีผลเป็นอย่างไรบ้างนะตัว Luna Burn Army นะก็ได้แจ้งใน Twitter นะของเขาซึ่ง Luna Burn นี่มีความสำคัญอย่างมากนะฮะเพราะว่าเป็นหัวหน้าทีมในการทำงานเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยการทำงานของ Luna Burn เนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างตรงเวลานะตรงเวลา ก็มีการแจ้งว่านะเราทุกคนพร้อมที่จะอัปเกรดความเท่าเทียมกันในสัปดาห์หน้าวันที่ 14 มิถุนายนในการอัปเกรดนะ chain และ DApp Chain และ DApp เนี่ยมันจะหยุดทำงานนะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการโอนเหรียญอะไรพวกนี้ไว้ด้วยนะตัว TFL เองแจ้งให้ทราบว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นนะอนุมัติคือมันจะมีปัญหากับไอ้ Google นะใน Google ในแอปที่ใช้ Google อะไรพวกนี้มันก็น่าจะมีการอัปเกรดนะฮะเขาก็บอกว่าก็พยายามนะที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ฉะนั้นก็จะมีช่วงเวลาที่มันมีปัญหาอยู่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการโอนลงโอนเหรียญอะไรด้วยนะฮะในช่วงวันที่ 13 14 นะก็พยายามอย่าโอนกันในวันนั้นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวของการ list นะอันนี้เป็น กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตกระดานหนึ่งนะชื่อ CoinBX ก็ประกาศว่าจะ list นะฮะตัว Luna ในวันที่ 9 มิถุนาแต่ประกาศล่าสุดนะมีการแจ้งเลื่อนไปก่อนนะมีการแจ้งเลื่อนไปก่อนก็ไม่ทราบสาเหตุนะก็ว่ากันไปสำหรับตอนแรกก็นึกว่าจะมีการ list เหรียญนะเข้ากระดานนะก็ว่ากันไปอันนี้เป็นเรื่องของเขาอีกอันนึงก็เป็นข่าวนะของธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียเนี่ยนะ เปิดให้บริการซื้อขายคริปโตแล้วนะอันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งแต่มันมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะฮะที่มีการพูดถึงกันว่า นะ ตัว นะ Coinbase เองเนี่ยไปเจอหลักฐานนะว่ามีการวางเงินเพื่อแทง short หรือเปล่านะอันนี้ก็ก่อนที่จะมีการฟ้องตัว Binance Coinbase อันนี้ก็เป็นข่าวนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวอีกอันนึงที่พูดถึงว่าธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียเปิดให้มีการซื้อขายคริปโตสำหรับลูกค้าตั้งแต่เดือนนี้นะอันนี้ก็เป็นการนับถอยหลังเรื่องการอัปเกรดนะฮะความเท่าเทียมระหว่าง chain อันนี้เป็นการแจ้งของ Luna Burn Army นะอันนี้ก็เป็นข่าวนะบอกว่าธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียเปิดให้บริการซื้อขายคริปโตแก่ลูกค้าจริงๆแล้วเนี่ยตัวรัสเซียเองเนี่ยเขาพยายามที่จะหาช่องทางนะที่จะไม่ถูกกีดกันนะในเรื่องการเงินนะจาก การแบนนะอีกข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวสำคัญมากจาก Binance US นะฮะก็บอกว่ากลต.เนี่ยที่ใช้กลยุทธ์ที่ก้าวร้าวอะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งก็มีการแจ้งว่าให้มีการถอนเงินใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเนี่ยมันก็จะมีการ หยุดนะฮะช่องทางการถอนเงิน fiat เนี่ยชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนนี้นะก็ เหมือนพูดเป็นนัยยะสำคัญว่าก็ควรที่จะถอนเงิน fiat ออกนะในช่วงนั้นมีข่าวอีกอันนึงสำหรับ Terraport DeFi ตอนนี้เนี่ยตัว CertiK นะที่มีการตรวจสอบ Terraport DeFi เนี่ยมีการโหวตนะ ผ่านไปที่ประมาณ 50% แล้วนะก็ต้องรอโหวตกันจนไปถึงจุดจุดหนึ่งมั้งนะอันนี้ก็ผมก็ไม่เข้าใจทางเทคนิคนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับเรื่องการโหวตเพื่อตรวจสอบนะของ CertiK หลังจากที่ CertiK ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้มาเนี่ย ตัว Terraport DeFi ก็คงจะอิงเขาเรียกว่าอิงเอาตัว CertiK เป็น back ในการที่จะทำให้คนไว้เนื้อเชื่อใจนะแต่สิ่งที่มันเสียไปแล้วมันก็กู้คืนมายากนะผมว่านะ อีกอันนึงก็เป็นข่าวเก่าๆจากทวิตเตอร์นะฮะมิสเตอร์สตาร์กนะซึ่งก็มีการแจ้งว่า กราฟเนี่ยมันมีทรงในลักษณะที่มันเป็นในลักษณะเชิงบวกอย่างนี้นะก็ดูกันยาวๆนะเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าในเดือนตุลาราคาจะพุ่งขึ้นไปประมาณนี้เลยหรือนะราคาจะพุ่งขึ้นไปประมาณนี้เลยหรือ ไอเดือนตุลาเนี่ยราหูมันย้ายวันที่17ตุลา66นะก็ถ้าเป็นไปตามนี้ก็ตรงช่วงเวลาอยู่พอสมควรสำหรับกราฟนี้อีกอันนึงก็เป็นการพูดถึงนะฮะเรื่องการอัปเกรดเวอร์ชัน 2.10 ก็คืออัปเกรดความเท่าเทียมซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่กำลังจะแสดงให้เห็นนะฮะว่าตัว Luna เองเนี่ยนะเกิดความเท่าเทียมกันระหว่าง chain แล้วนะพวก DApp หรือพวกโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการย้ายกันไปย้ายกันมานะระหว่าง chain ซึ่งมันก็เป็นสิ่งดีที่ทำให้ chain เราค่อนข้างที่จะคึกคักมากขึ้นนะเพราะว่าเขาเรียกว่ามาตรฐานเหมือนเอาง่ายๆถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนเราขยับ เหมือน chain อื่นอ่ะเขามีความสูงนะฮะ10 เมตรอย่างเงี้ยเราก็ขยับตัวเองให้มันสูง10 เมตรเท่ากับเขาอ่ะเวลาเขาจะขยับนะเครื่องจักรใหญ่ๆเนี่ยเขาก็สามารถขยับให้มันมาหาเราได้แต่ถ้า ไอตัว chain ของเราเนี่ยมันมีพื้นที่ที่ต่ำกว่าเนี่ยนะเขาก็จะขยับมาหาเรายากแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าเกิดตัวการอัปเกรดความเท่าเทียมเนี่ยมันเกิดขึ้นนะแล้วเนี่ยมันก็ทำให้AI chain ของอาจารย์คิมเนี่ยนะฮะที่มันอยู่ chain อื่นเนี่ยเข้ามาจอยกับ Luna Sea ได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งดี ซึ่งเป็นผลดีนะ ก็ข่าวประจำวันวันนี้นะวันที่ 9 มิถุนายน 2566 เนี่ยก็มีการแจ้งว่าตัว Binance US กล่าวว่าแพลตฟอร์มนะเพิ่งจะทำการ delete นะคู่เทรดประมาณ 10 คู่ด้วยกันศาลสหรัฐได้ออกคำสั่งให้ SEC เนี่ยตอบคำถาม Coinbase นะว่าสรุปแล้วเนี่ยกฎระเบียบใดนะ มันเกี่ยวข้องกับการเปิดเทรดคริปโตบ้างนะให้ตัว SEC เนี่ยรายงานต่อศาลนะซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะอะไรเพราะว่า ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันมีกฎหมายตัวไหนเขาก็ต้องแจกแจงมาว่ามันต้องมีกฎหมายอะไรบ้างนะตัว Binance US เนี่ยประกาศหยุดให้บริการฝากเงิน USD นะและขอให้ผู้ใช้ทุกคนเนี่ยถอนเงิน USD ออกจากแพลตฟอร์มภายในวันที่นะ13 มิถุนายนนี้ก็บอกเป็นนัยสำคัญว่ามันจะมีการ แช่แข็งหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งซึ่งสำคัญมากสำหรับคนที่ ใช้บริการ Binance US นะฮะ อีกอันหนึ่งก็ผลของคดีระหว่างกลต.สหรัฐกับ Ripple เนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมากนะต่อคดี Coinbase และ Binance เพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าคดีของ Ripple เนี่ยได้รับการตัดสินนะว่าไม่ใช่หลักทรัพย์นะ ไม่ใช่หลักทรัพย์พอมันไม่ใช่หลักทรัพย์เนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับพวกทรัพย์สินต่างๆเลยว่าสรุปแล้วมันก็ไม่ใช่หลักทรัพย์นะอันนี้อีกอันนึงก็มีข่าวลือนะอย่างที่บอกนะว่า ตัว ประธานกลต.สหรัฐแอบแทง short หรือไม่อันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับข่าวลือนี้นะ อีกอันหนึ่งก็อย่างที่บอกแหละฮะว่าตัวกระดานนี้เนี่ยเลื่อนนะ การ list เหรียญลูน่านะเข้ามาในกระดานนะซึ่งเราก็ดูกันยาวๆเพราะว่าผมก็ไม่รู้จักนะว่ากระดานนี้เป็นยังไง สำหรับ Luna Sea เองเนี่ยภาพรวมหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนี่ยผมก็มองว่า ข้อที่1นะตอนนี้เนี่ยแผนเรื่องการทดสอบนะฮะการทดสอบ สภาพแวดล้อมในการ peg เนี่ย ชุมชนอนุมัติให้นะฮะ Q3 ทำต่อไปอีกอันนึงเนี่ยแผนงานของ Q3 นะที่จะมีต่อไปหลังจากนี้ก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องการ peg การทดสอบการ peg การหาวิธีการ peg ผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้มาเนี่ย ตัว dev นะฮะแล้วก็ตัวทีมต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะคิดแล้วว่าจะต้อง peg กันยังไงเขาก็จะหาวิธีการแล้วก็หาแรงจูงใจนะฮะให้ Exchange เนี่ยนะเหมือนเอาง่ายๆต่อรองผลประโยชน์กันนะว่าเฮ้ยถ้า peg แล้วเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์อะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นสำหรับเรื่อง การ peg ของ Luna เมื่อลงตัวแล้วอะไรแล้วเนี่ยผมว่ามันก็จะเริ่มมีการคิดวิธีการต่างๆแล้วก็การทดสอบในสภาพแวดล้อมจำลองนะอันนี้จะเป็นยังไงมันตรงเวลาไหมก็ตรงเวลาเพราะว่าเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวแผนของดันแคนที่มีการเกาๆกันเอาไว้เนี่ยดำเนินการในช่วงการทดสอบนะหลังจากนั้นไปใน Q4 ของปีนี้ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีก็คือ จะ peg ไหม peg ยังไง หลังจากนี้มามันจะเริ่มค่อยๆคิดอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อสำคัญที่สุดเลยก็คือ ชุมชนเนี่ยมีการเสนอเรื่องนะว่าให้พวกบรรดาแฮกเกอร์สายขาวทั้งหลายเนี่ยหรือพวกที่เป็น dev นักพัฒนาต่างๆเนี่ยนะฮะร่วม ช่วยกันดูจุดบกพร่องของระบบอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าในสมัยที่ ลูน่านะถูกคุมโดยตัวโดคอนเองเนี่ย แม้ว่าจะมีนะฮะบรรดานักพัฒนาเนี่ยนะ แนะนำว่าเฮ้ยเนี่ยวิธีการอย่างนี้เนี่ยจะถูกโจมตีแต่โดก็ยืนการนะเสียงแข็งที่จะไม่แก้ไข แต่ครั้งนี้เนี่ยชุมชนเนี่ยให้มีเสรีภาพในการที่จะเข้ามาช่วยตรวจสอบช่วยกันพัฒนาอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วย ประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเกิด ทุกอย่างเดินไปตามโรดแมพอย่างนี้เนี่ยนะสุดทางแล้วเนี่ย คุณก็คอยลุ้นเอานะว่าราคามันจะไปได้เท่าไหร่นะนี่ก็ ฟังเอาไว้นะเป็นข้อมูลสรุปนะสรุปนะก็สรุปให้เข้าใจง่ายๆประมาณนี้สวัสดีครับ